ต้นสังกัด genie records แจ้งข่าว ตูนบอดี้สแลมเข้ารับการผ่าตัด โรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 เดือน แฟนคลับหลายคนเป็นห่วงหลังนักร้องหนุ่ม ตูนบอดี้สแลมหรืออาทิวราคงมาลัย เข้ารับการผ่าตัดโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยล่าสุดต้นสังกัด genie records ได้โพสต์จดหมายแจ้งข่าวอาการป่วยของนักร้องดัง ต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 เดือนทางต้นสังกัด genie records ขอแจ้งให้ทราบว่าตูนอาทิวราคงมาลัยนักร้องนำวงบอดี้สแลม ได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณคอเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งผลการผ่าตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยดีและต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 เดือนตามคำสั่งแพทย์ส่งผลทำให้ไม่สามารถทำการแสดงในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ทางต้นสังกัดและศิลปินต้องขออภัยแฟนเพลงทุกท่านผู้จัดงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงท่ามกลางแฟนคลับของตูนบอดี้สแลมที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วง และเข้ามาคอมเมนต์ขอให้หายป่วยโดยเร็วขณะที่ก้อยรัชวินภรรยาโพสต์ภาพสามีกำลังเล่นกีตาร์อยู่ในชุดผู้ป่วย และอีกภาพจับมือให้กำลังใจกันพร้อมเขียนข้อความซึ้งระบุว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆและครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่เราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่อยู่ข้างๆพ่อเสมอนะ Together Forever ปลอ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พ่อพ่อนะคะทุกอย่างราบรื่นดีคุณหมอเก่งมากๆตอนนี้พ่อพ่อกำลังพักฟื้นเพื่อให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เตรียมต้อนรับเบบีในท้องที่กำลังจะออกมาเจอกันอีก4 เดือนข้างหน้าเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อด้วยนะคะ